สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M หรือ Mobile สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี่เป็นเกมของมือถือ แต่ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ว เราจะมาทำอะไรก็คือเรามีอีกที่หนึ่ง ซึ่งจะมาแจ้งให้ท่านทราบ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ หลังฉันปางใช่ไหม หลังฉันปางนี่ ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ แล้วเราจะไปที่ไหนไปตรงนี้เลยครับ เย่ออกนะ เย่ทิศตะวันออก หรือไม่ก็ อันเนี้ยผมยังไม่รู้ ว่า มันจะดีหรือเปล่า อันตง คืออันตงมันจะเก่งขึ้นมานิดนึง แต่ยังไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า ว่าเราตีอยู่ว่าบอสเกิดบ่อยไหมอันนี้ยังไม่รู้นะ แต่ที่ผมดูก็เลเวล พอๆกับ เย่ แล้วเย่ดียังไงคือ มันดีกว่าตรงที่ว่า มันมีทหาร drop ขั้น3เลเวล45ขั้น3มั้ง เพราะทหารเราอ่ะ คือ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้มากนะเพราะว่าผมหาที่ดูอะไรไม่ได้เพราะว่าแต่ก่อนเคยซื้อตั้งนานแล้วเป็นหนังสือเล่ม199 สีทั้งเล่ม เล่มใหญ่เลยอ่ะ แล้วก็ทิ้งหายไป เนี่ยธนูเนี่ยยอดธนูยาวเนี่ย พวกนี้มันเป็นตัวขั้น3แต่มันจะ drop ยากหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่เพิ่มว่า ผมเห็นว่า เราบางทีมันจะเบื่อไง แล้ว ถ้าเราไปตรงนั้นแล้ว มันก็ปล่อย มอนไว้อย่างเงี้ยปล่อยบอทอะ ไว้อย่างเงี้ยไม่ได้นะ ตายนะ แล้ว เราไป วาไปเดี๋ยววาไป แล้วก็ เราจะต้องตั้งค่าอะไรใหม่ก็เดี๋ยวจะไปดูกัน นี่ตั้งค่าที่ผมตั้งไว้ก่อน ตอนนี้ผมจะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตั้งแล้วกัน คือที่นี่จะตั้งอย่างนี้ นะ มาใหม่ๆหรือยังไงอ่ะคือตั้งยังไงก็ได้เพราะตรงเนี้ยพวกสัตว์เนี่ย มัน จะสู้ง่ายไง เราก็ค่อยๆไต่เลเวลขึ้นไปตรงเนี้ยนะ จากเวล 43 อะไรเงี้ยก็ตีตรงเนี้ยหมีดำอะไรอย่างเงี้ย หมีตัวสั้นน่ะสีดำตัวสั้น ไปโลด แล้วก็ ตรงนั้นน่ะไอ้เย่ทิศตะวันออกอ่ะ คือมันก็มีบอสเกิดเหมือนกันอยู่ที่ความซวยแล้วคือหนึ่ง ตั้งเวลาไว้ประมาณ20นาทีถ้าใครแบบเฮ้ย ขี้เกียจดูอะไรเงี้ยซึ่งถ้าหัวหน้ามันออกมา แค่เราไม่ดูแค่10นาทีหรืออะไรเนี่ย ถ้าซวยจริงๆอ่ะ ตาย เพราะว่าเรายังเวลอ่อนอยู่ไง แต่ถ้าเป็นผมนะ สัก30นาทีกำลังดี แต่ผมก็ ไม่แนะนำให้ เล่นแบบปล่อยบอทอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันตายมาทีเวล50เนี่ย มันขึ้นยากแล้ว ก็แนะนำไว้ประมาณสัก20นาที บางทีมอนมันก็เกิดช้านะบอสอ่ะพวกบอสเนี่ย mini boss เรียก mini boss ดีกว่า เจ วาไปเย่ เย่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  ชื่อเมืองเขาเย่เย่ เราก็ไปทางขวานะครับ แล้วคือ เราจะตั้งค่า ใหม่นะเพราะว่าที่เนี่ยกับไอ้พวกสัตว์ไอ้ที่อะไรอะ ลืมชื่ออีกอะ ลาดฉันปางเนี่ย มัน ถ้าไปที่อื่นนะ เราก็ต้องเปลี่ยนการลบไหนเรียกการลบ <laughs> ลืมทหารอีก ขอไปเดี๋ยวไปตั้งก่อนหรือว่ายังไง ขอตั้งก่อนดีดูแป๊บเดียวเนี่ยนะเข้ามาแล้ว ผมจะตั้งอย่างนี้นะแบบง่ายๆเลย แล้วตัวผมอ่ะดูด้วยว่าเฮ้ย มัน ตัวเล่นทหารฝึกหัดอ่ะคือแบบ มันก็ยากนะ แต่ถามว่าต้องดูแลส่วนครับ คือทหารผมเลเวล50แล้วนะ ถึงตายถึงอะไรอ่ะ คือเล่นมา เราก็50เนี่ยเห็นป่ะ55ตัวนี้ตื่นก็53 54แล้วมั้ง ไม่ได้ดู คือตัวทหารพวกเนี้ย ยังไงมันก็ต้องโดนเตะปลดระวาง <laughs> แต่ตอนนี้ก็เล่นไปเรื่อย ผมเล่นไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าทหารมันมีลดค่ากำลังใจด้วยนะ ค่ากำลังใจอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะให้ดู8 นาทีแล้ว นี่ตรงทหารนะครับ เราจะต้องทำไง คือตอนแรกผมได้จู่โจมไหม ตอนนี้มันเริ่มเก่งแล้ว ตรงไอ้ ลาดฉางปางอ่ะ ถ้ามาใหม่ๆ เราต้องเลือกลุมล้อม ลุมอ่ะ แบบลุมอ่ะ นะ ส่วนในพวก เก็บปลาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้นะ ผมก็เลือก เท่ๆ แล้วถามว่าเนี่ย ทหารเนี่ยเราดูตรงไหนค่ากำลังใจเนี่ย 0% จากเต็มร้อยอ่ะ 0 เปอร์ 0 เปอร์ 0 เปอร์ แต่ทำไมไม่หาย ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทหารฝึกหัด แต่ผมจะไม่เอามา ถ้าจะเปลี่ยนตัวทหารทำไม ทำยังไง ผมจะต้องซื้อใหม่ นะ ตัวเก่าก็เตะออก ถ้าเวลเยอะมากพอแล้วเราก็อะไร หลายๆอย่างนะครับ แต่หลักๆผมอะเลือกกำลังใจสำคัญเลย เพราะว่า เราจะต้อง ให้ได้ถ้าให้ได้พวกนี้หรือไม่เราก็ต้องซื้อเงินทอง นะ ได้ดูจากนะนี่ ได้จากตรงนี้ เนี่ยที่เขียนตัว C ขึ้นต้นอ่ะเห็นป่ะขึ้นต้นตัว C อ่ะมันจะได้ถ้าสำหรับคนเล่นฟรีนะ มันจะได้ค่ากำลังใจ5เราต้องเก็บอันเนี้ยไว้เยอะรับซื้อเยอะๆเลย เป็นผมนะ ค่ากำลังใจเนี่ยเห็นป่ะ ค่ากำลังใจเห็นป่ะมันขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มีนะ เนี่ยเห็นป่ะกำลังใจกำลังใจ เนี่ย โอเคนะ มันมีหลายที่ครับอยู่ทั่วไปหมดอะ แต่ผมก็ ดูอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ตรงนี้เห็นว่ากำลังใจเนี่ยค่ากำลังใจ ที่ผมสังเกตดูนะ แต่เราก็มาเลือก ท่าเปลี่ยนยังอ่ะเปลี่ยนแล้วลุมล้อม เราก็ ตั้งค่า ออโต้ นี่ ผมเลือกตัวไว้ออโต้ใช่ไหมเป็น วิธีเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยคือ ถ้าศัตรูมาเยอะมันจะใช้นะแต่ผมจะเอาออกเพราะว่าตรงนี้ มัน ไม่ควรใช้อะแล้วก็เลือก ของผมก็ธรรมดาถ้าใครเล่นกุนซือนะผมลืมบอกว่ากุนซือนะเฉพาะกุนซือ นอกนั้นก็จะ เล่นได้ง่ายแค่นั้นเอง เนี่ยเดี๋ยวดูนะเวลาก่อนไปก่อนออกรบก่อนออกรบ แล้วนี่ตรงนี้กดดูได้นะด้านขวามุมขวาล่าง เห็นป่ะ จาก15นาทีก็เป็น14นาทีก็คือถ้า จริงๆนะถ้าใครมาเวลใหม่ๆก็ ตรงนี้ควรจะมาตั้งแต่เวล50แต่50ไปยังไงมันก็มาแบบ ยังไงมาแล้วตีช้า มันก็ไม่ตีช้าอะไรหรอกแต่มันไม่ดีเท่ากับไอ้ราชฉันปางอ่ะ ตรงนี้สบายเลยแล้วคือถ้าเราเวลตรงนี้ เอาให้พอกับที่เราเวล ทั่วไปก็12ถึง15นาทีแล้วเราก็มาดู นะเนี่ยผมเวลอยู่แค่เนี้ยตรงข้างหน้าเนี่ย เนี่ย เวล เลือกทุกตัวเลยตีเลย ลุมตีเนี่ย มันก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันได้ของที่ผมสนใจ คือเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทหารเนี่ย แค่นั้นเองซึ่งราชสังปานไม่มี ส่วนอื่นเวลผมก็เวลไป แล้วก็ดู 10 นาทีก็ได้ถ้าใครแบบ ดูแบบยังไง10 นาทีเนี่ยแบบเฮ้ยกลัวกลัวกลัวมาก เพราะว่ามันตายทีนึงมันไม่คุ้มเรา แล้วถ้าใคร พอจะได้เล่นแบบนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแป๊บนึงอ่ะแล้วถ้าเราต้องการกลับไปราชสังปางก็คือราชสังปางเป็นจุด ยุทธศาสตร์ มันเวลได้ดีอ่ะ นะแล้วถ้ากลับไปราชสังปางเราจะต้องทำไง เราก็กลับมาตั้งค่าทหาร เหมือนเก่าก็คือโจมตี เลือกโจมตีเลือกต่อสู้ เป็นเอาชีวิตรอด จะเลือกยังไงก็ได้ท่าไหนก็ได้ของใครก็ได้ นะ ของกุนซือของขุนพลอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นมันเวลง่ายไงผมไปตอนที่43ก็เลย43ผมก็เลยมาบอกไง คือเราอยู่ได้นานอ่ะ แต่ตรงเนี้ย ผมบอกอย่างเดียวก็คือจะเอาทหารแค่นั้นถ้าฝึกได้ทหารมาสัก ตัวหนึ่งมันก็ดี แต่ถ้าจะนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยควรจะไปปล่อยที่ราชฉันปาง เห็นป่ะว่า MP เราเต็ม แล้วถามว่า ถ้า ทั้งกระดานเนี่ย มันเป็นยังไง คือนี่ มันเป็นอย่างนี้นะ ผมลองวิ่งเอาหมดแล้วเห็นป่ะมันมีแต่ ไอ้พวกนี้อย่างเดียวเลยคล้ายๆอย่างเดียวผมก็เลยมาบอกนะว่าเฮ้ยมันเวลง่ายนะแต่ต้องขยันดูหน่อยเพราะว่าถ้าเล่นเราคิดว่าจะ นอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ หัวหน้าออกมาทีนี่ยุ่งเลย เนี่ยแค่นี้เอง เอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งเองแล้วกันวิ่งเองกดตรงแผนที่ไอ้รูปแผนที่ข้างล่างตรงกลาง เห็นป่ะ มันมีแต่ตัวอย่างเงี้ย พลธนูอย่างเดียว เอากราบ แล้วมีอะไรจะบอกอีกไหม อ๋อ วิธีการเวลก็คือถ้า เรามี ใบนี้นะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ผมกดอยู่ผมก็มีแต่ผมว่ายังไม่ได้เอากันติดตัวถ้าสมมุติว่า มันไม่ต้องสมมุติหรอกนะ มันเล่นแล้วหลับอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ย นะมันจะไม่เสีย EXP ถามว่าถ้าเราหลับไป แล้วจะเป็นไงก็คือ ถ้ามันหมดเวลามันจะมีไอ ตัวเวลาที่บอกอ่ะ นิดเดียว นะเวลาที่บอกเนี่ยมันแค่ประมาณกี่วิก็ไม่รู้ว่า มันจะ ไม่ได้กดอะไรให้เรานะคือใบก็เสียEXP ก็เสียด้วยนะมันจะต้องอยู่ดูคือจริงๆอ่ะมันอยู่ดูอ่ะได้ไอ้บอทเนี่ย มันจะเลือกได้นะ ว่า เราอยู่เนี่ยคืนชีพอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย คือก็เราไม่เล่นน่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงอะไรยังไงไงอันเนี้ยพวกที่เลือกอ่ะ ผมก็ เสีย อันนี้เสียชีวิตอะไรอ่ะก็ลองใช้ดูนะส่วนใหญ่ผมไม่ได้กดไงค่อยๆใช้ไป แล้วเดี๋ยวจะ ทำคลิปบอร์ดแล้วล่ะ ใกล้ละใกล้ละ เพราะบอทก็ไม่มีอะไรมากสำหรับผมนะที่ต้องใช้นะ ก็เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยเวลาตีไปตีไปตีไปมันก็ตีของมันเองอ่ะ แต่เราต้องคอยดูไงเล่นแล้วเราก็สยอง เนี่ยให้มันตีมันตีเนี่ยผมตีได้ที่ถึงนะที่ไหวนะ มี40เอา64 62 60 58มีตัวเดียว ที่ผมยังตีไม่ได้ไม่ใช่ตีไม่ได้ตีได้แหละแต่เขาแบบอาจจะให้ ค่าน้อยหรือว่ายังไงอันนี้ผมก็เลยเอามาบอกนะ เวลที่ควรมาก็48ขั้นต่ำแต่ถามว่ามัน48แล้วต้องมาตีตัวเดียวเหรอมันก็ไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นนะไปที่ราชปางดีกว่าตีหลายตัวได้สบายแล้วนอนได้ด้วยโอ้โห อยู่ไหนเนี่ยราชปาง แล้วไอ พวก บัตรที่บอกว่ากดแล้วไม่เสีย EP อ่ะ ผมก็บอกไปแล้วใช่ป่ะอาจจะพูดไปแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ แล้วที่เนี่ยถามว่าเอ้ย ทำไมมาเก็บที่เนี่ยไม่มี skill ปล่อยอะไรเงี้ยคือโอ้โหขนาดไม่ปล่อยนะ ตัวเรายังแย่เลยคือผมมันยังไม่แข็งพอไงถ้าแข็งพอค่อยมาเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยถ้าอยากมาเร็วอ่ะ มาแบบ เบื่อเบื่อที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมดูแล้วว่าทหารมันก็ดี ธนูก็ดีหลักๆอยากได้ธนู แต่จริงๆแล้วก็ได้ทหารอื่นก็ดีนะ เราก็ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยๆ แต่เป็นทหารขั้น3นะได้มาก็ยังไม่ได้รีบใช้อะไรหรอกเพราะว่าอะไร เลือกไม่ได้ไม่มีขั้น1ขั้น2แล้วไอ้นี่ไอ้เรื่องทหารนี่ผมจริงๆแล้วอยากจะหาแบบที่ เลือกว่าเป็น ดูก่อนเสียว แล้วก็ดูว่า เราต้องใช้ ตรงไหนเปลี่ยนอะไรยังไงเขาจะมีแยกไว้แต่ก่อน แต่อันเนี้ยผมหาไม่ได้นะโทษทีนะครับ คือถ้าของคลิปคนอื่นน่ะเขาก็มีมั้งแต่ผมมาหาไม่เจอ แล้วผมก็เน็ตมันใช้อะไรไม่ได้ด้วยมันได้แต่เล่นเกมอย่างเดียว โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับและเจอกัน